ฮะเมื่อกี้เป็นน้ากับหลานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เคสนี้ก็เหมือนกันครับคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าอันนี้ก็เป็นหลานเหมือนกัน เด็กอายุสิบหกครับคุณผู้ชมฮะแทงทางด้านของลุง
ค่ะ
ทั้งหมดสิบสามแผลนะฮะ สิบหกเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำนาจเจริญเดี๋ยวให้ดูจุดที่เกิดเหตุก่อนตัวยังเล็กตัวยังน้อยอยู่เลยคุณผู้ชมฮะเพราะล่าสุดเนี่ยคุณลุงวัยสี่สิบสี่ปีถูกแทงคุณลุงคนนี้ก็คือลุงไพฑูรย์โดนหลานชายแทงที่หน้าอกใบหน้าแล้วก็แผ่นหลังสิบสามแผลถามว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งเนี่ยคุณผู้ชมฮะคุณไพฑูรย์ถูกหลานแท้ๆอายุสิบหกนะฮะเห็นบอกว่าชื่อว่าฟิลใช่ไหม
ค่ะ
น้องฟิลเป็นคนลงมือก่อเหตุโดยเบื้องต้นเนี่ยมันจะมีภาพผู้ก่อเหตุก็คือน้องฟิลตอนยืนอธิบายเหตุการณ์เนี่ยตัวนิดเดียวฮะ แต่แทงลุงสิบสามแผลเดี๋ยวลองฟังตอนแม่เขาคุยกับลูกหน่อยนะฮะเขาก็ถามลูกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
บ่มีไผเลยพ่อใหญ่พ่อใหญ่ไปปุ๊บมันย่างมาหาข่อยมันตบหน้าข่อยเลย
ได้เถียงกันก่อนนะ
บ่บ่ได้เถียงมันย่างมาอิหยังล่ะมึงอิหยังสู้กูบ่ได้อิหยังตบหน้าข่อยข่อยแทงมึงย่างจิ้มหนังฟาดหน้าข่อยอีก
อ๋อหลังจากแทงแล้วเขาก็ ตีเขาอีกบ่
แม่นครับ ผมเอาทีเดียวปุ๊บผมก็หนีปุ๊บมันก็มาตีหน้าผมอีกครับ
เขาแท่งตรงไหนครับเขาก็อันนี้
ผมก็หลายอยู่ครับ โอ้ผมก็บ่ได้เบิ่งเลยครับมันก็
จำไม่ได้
เขา
ตีหน้าผมเลยครับ ตีหน้าตีหน้าผมก็แทงมันแทงมันเลย
หมายถึงเขาเขามาด่าเขาเนี่ยบ่
แม่นครับผม
คุณผู้ชมครับก็คือลุงตบหน้า
อืม
โมโห ผมก็เลยแทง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 
ค่ะ
มีดอันนิดเดียวเนี่ยนะฮะ สิบสามแผลเอาวงจรปิดหน่อยไหมเมย์เกิดอะไรขึ้น
ค่ะวง วงจรปิดค่ะ <coughs> ก็เป็นตอนบ่ายสามแปดนาทีเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ปรากฏว่าจะเห็นทางด้านของผู้ตายคือคุณลุงไพฑูรย์เนี่ยแกเดินออกจากบ้าน จะไปนั่งเล่นที่บริเวณหลังบ้านนะคะ ซึ่งตัวหลานก็คือคนก่อเหตุในฟิลเนี่ยก็นั่งเล่นอยู่กับเพื่อนอีกสองคน วินาทีนี้น่าจะทะเลาะกันแล้วค่ะ เพราะสักพักนะคะ กล้องวงจรปิดตัวต่อไป จะเห็นลุงไพฑูรย์แกวิ่งกลับมา โดยมีน้องฟิลเนี่ยหลานเนี่ยวิ่งตามมาด้วยเนี่ยตามมาแทง
อ๋อ อุ้ย มันแทงอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย
ใช่ ถือมีดมาด้วย
ฟิล นี่ฮะ เหมือนวิ่งเข้าวิ่งออกไปแทงซ้ำอ่ะ
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะเพราะฟิลบอกผมก็แทงไม่ยั้งเลย อุ้ยตายแล้วลุงน่าจะล้มด้วยแบบไม่แน่ใจเพราะเห็นบอกว่ามีดไปปักอกปักตัวเนี่ยนะฮะ
สิบสามแผลค่ะ
แล้วเนี่ยเห็นไหมแล้วเหมือนฟิลน่าจะซ้ำเนี่ยเหมือนเอาเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยวิ่งเข้าไป
กลับเข้าไปซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยวันนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับผู้ชมฮะเราเองเนี่ยได้คุยกับทางด้านคุณไพวันใช่ไหมบรรยากาศงานศพของคุณลุงถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยทางด้านของคุณยายไพวันเป็นแม่ใช่ไหม
อืม
ของคุณไพฑูรย์บอกว่าที่ผ่านมาเลยเนี่ยลูกชายเนี่ยจะอาศัยอยู่ที่สวนและลูกชายไม่เคยมีปัญหากับใครโดยเบื้องต้นเนี่ยไม่เคยใช้ความรุนแรงกับใครด้วยขณะที่ฟิลหลานชายเป็นเด็กติดเกมนะฮะและมักเก็บกดเก็บตัวอยู่แต่ภายในบ้าน ทั้งสองเนี่ยก็ไม่ทราบมาก่อนว่าผิดใจกันเรื่องอะไร โดยช่วงบ่ายไพฑูรย์เนี่ยก่อนจะตายแวะมาที่บ้านก็ยังกินข้าวกินปลากันตัวเองก็ไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งออกไปตลาด ไม่เท่าไหร่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโทรศัพท์มาบอกว่าไอ้เจ้าหลานชายคือฟิลเด็กสิบหกฆ่าคุณไพฑูรย์แล้วตัวเองกลับมาที่บ้านเจอแต่ศพลูกชายแต่ไม่เจอหน้าหลานเนื่องจากตำรวจคุมตัวหลานไปโรงพักยังไม่ได้มีโอกาสที่จะคุยหรือไปเยี่ยมหลานชายเพราะทำใจไม่ได้เนื่องจากหลานชายอ้างว่าถูกลุงตบหน้าและใช้ค้อนทำร้ายตัวเองไม่อยากเชื่อเพราะลูกชายเป็นคนดีแล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปทะเลาะกับเด็กอายุสิบหก ใครทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องรับแบบนั้นฟังเสียงคุณแม่ของคุณไพฑูรย์แล้วเข้าใจว่าน่าจะเป็นยายด้วยใช่ไหมของไอ้เจ้าฟิลด้วยเนี่ยนะฮะ
อืม
บ่ค่อยมีเด้ ผู้นั้นก็นอนอยู่หน้าน้ำข้วยแต่ว่าเขามาคู่มือนะ มันกินข้าวแล้ว มันก็บ่ค่อยมีทะเลาะเด้ล่ะแม่บ่ทันได้ฮอดตลาดซ้ำฮอดโน่นน้ำแทงบ้านพี่น้องโทรนำก็เลยกลับมามื้อนี้มันเป็นบุญเบิกบ้าน ก็เห็นมาอยู่เพิ่นก็นอนอยู่นี่พ่อนั่นเอาเขาไปส่งเขาเจ้า ตอนเห็นแต่ผู้ตายแล้วนอนอยู่หั่น แต่ว่าเราเขาเขานั่นว่าแท่งแล้วมันก็ย่างไปหาผู้ใหญ่ผู้ซอยได้แท่งลุงตายแล้วมันว่ามันก็รับสารภาพโหลดนะ แม่มันก็มาตาอันเหตุงานก็ล่วงไปหาลูกอยู่พุ่นแล้วโรงพัก มันหายแล้วยังมันหายโกโกกแล้ว มันว่าไปขาลุงได้จังใดมันว่า แม่ก็รับบ่ได้คือกันอันนึงก็เป็นหลานเลี้ยงมากินข้าวหัวเดียวกันแต่ว่าหลานฉันฉันนั่นมันสอบเล่นเล่นเกมการ์ตูนอืม มันจะเล่นเล่นมันมันก็กระมูลล่ะมันก็บ่ไปสูงสิงกับไผได้มันก็อยู่นี่
นี่ฮะล่าสุดเนี่ยเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นฟิลเนี่ยนะฮะวิ่งไล่กระหน่ำทำร้ายคุณลุงเนี่ยมันมีภาพอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับเมย์
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ หลังจากก่อเหตุเสร็จเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าตอน สิบห้านาฬิกาสิบหกนาทีเป็นกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ จะเห็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ ได้เดินเข้ามาดูเหตุการณ์เหมือนฟิลเนี่ยก็ตกใจแล้วก็ไปตามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเข้ามาดูด้วยค่ะแล้วก็เหมือนยกมือไหว้ขอโทษเนี่ยค่ะ
เอาเหรอ นี่เหรอเนี่ยเหรออ๋อแสดงว่าโอ้ยตายแล้ว
ใช่ค่ะ อัน
เนี่ย ยกมือไหว้แป๊บหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนเขาลุกลี้ลุกลนเนาะอันนี้ตอนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเข้ามาดูศพใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมฮะแวบหนึ่ง
ใช่คือตกใจแล้ว ใช่ค่ะ
ไหว้ขอโทษเอ๊ะเราไปเจอป่ะ
เราไปเจอค่ะ คุณสมรค่ะ ที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็คุณเนี่ยยกมือไหว้ขอโทษผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เพราะว่าเด็กพอหลังจากก่อเหตุเสร็จก็คงตกใจเออผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมรบอกว่าไม่ได้เห็นเหตุการณ์หรอก เพราะว่าที่หมู่บ้านมีงานบุญประจำปี แต่ปรากฏว่าฟิลเนี่ยผู้ก่อเหตุเดินมาหาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วบอกว่าผมทะเลาะกับลุงผมแทงลุงครับ ผู้ช่วยก็เลยรีบมาดูที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ ตอนแรกนึกว่าทะเลาะกันไม่รุนแรง ปรากฏพอไปถึงอ้าวลุงไพฑูรย์แกเสียชีวิตแล้วนอนอยู่ข้างบ้านค่ะ ก็เลยรีบเดินออกมาแล้วตอนที่เดินออกมากับฟิลแล้วฟิลยกมือไหว้เนี่ยคือฟิลเนี่ยมีอาการตกใจกลัวตัวสั่นแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าผมเป็นคนลงมือแทงลุงเองครับสาเหตุเป็นเพราะว่าลุงไพฑูรย์แกมาตบหน้าแล้วใช้ค้อนทุบตีผมก่อนผมโมโหผมก็เลยหยิบมีดมาแทงลุงหลายแผล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกได้ยินดังนั้นเลยรีบโทรเรียกตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นเขาสองคนทะเลาะกันก็ตกใจกับเหตุการณ์นี้เหมือนกันค่ะ
เขาทะเลาะกันแล้วเขาเขาเขาตีกันแล้วผมกำลังไอ้ อยู่ศาลากลางบ้านกำลังไอ้เก็บข้าวสางอยู่ทำบุญกลุ่มข้าวใหญ่ เขาก็เลยไปหา คนคนที่ก่อเหตุนะครับเขาบอกว่า ผมทะเลาะกับ กับไอ้คนตายนั่นแหละ กับลุงแกเขาว่า เขามีแทง พวกผมก็มาดู ปรากฏว่าคนนี้ เสียชีวิตแล้ว แกก็ยอมรับว่า แกเป็นคน กระทำเองคือที่แรกลุงคนนั้นเข้าเข้ามาตบหน้าแก ก็ก็ไม่รู้ผมไม่ทราบว่าเรื่องอะไร เขาตบหน้าแก หลังจากนั้นเขาว่าเอาเอาค้อนมั่งตีแกอีก แกก็เลยโมโห แกก็ไม่รู้ว่ามีดแกมาจากไหนนะ แกก็แทงเลยผมนึกว่าแทงแผลเดียวแต่ก็ว่าแทงแทงหลายแผล เขาตกใจครับ มือสั่น แล้วเขาก็ยกมือไหว้ผมหมดเลยเขาว่าผมผิดแล้ว เขาสั่นตัวเขาสั่นหมดเลยอยู่กับ พ่อกับแม่เขา ที่ที่เป็นเป็น เป็นเป็นพ่อของแม่แกอยู่ด้วยกัน คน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 ที่ตาย แกก็ส่วนมากจะไปนอนที่ทุ่งนา ส่วนมากมันก็เป็นปกตินะครับครอบครัว ผมนึกนึกว่ามันไม่มันจะเป็นอย่างนี้
อ่ะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเจ้าหนูน้อยคนนี้โดนจับเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ